สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ไดโนเสาร์นะคะ นี่โชว์ก่อนเลย พี่ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ คอยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปวางตรงนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าแมวนะคะ ที่ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะคะ จะแอบกินไดโนเสาร์ของเราหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ นี่แมว แมวเหมียวเจ้าอย่ามากินไดโนเสาร์เรานะ นี่ไดโนเสาร์ โอ้โห งำงำงำนี่ค่ะ อู้ไดโนเสาร์ตัวนี้สวยนะคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราเอาลองไดโนเสาร์ไปแย่แมวดีไหมคะ ยูฮูโอ้แมวมีสะดุ้งค่ะ นี่ แล้วก็พี่ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ นี่ พี่ไดโนเสาร์ เดี๋ยวขอเสียงคล้ายไดโนเสาร์หน่อยนะคะ แฮะ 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 นี่ โอ้แมวไม่กล้าออกเลยค่ะ กลัวพี่ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ พี่ไดโนเสาร์ โอ้ แล้วก็ยังมีนะคะ นี่ด้วยค่ะ นี่เป็นเพื่อนของไดโนเสาร์ค่ะแฮะ จะไปไหน นี่ค่ะ นี่ ก็ยังมีไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ นี่ ไดโนเสาร์นะคะ จะไปกัดหัวแมวนะคะ งับ งับ